Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. La haula wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ผม ขอมาอัพแทนทีมงานที่จัดงานทุกท่าน ผมเชื่อว่าณเวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่พี่น้องต้องการที่จะพักผ่อน ผมเชื่อว่าเวลานี้มีพี่น้องที่อยากจะกลับบ้าน อยากจะกลับไปดูแลคนในครอบครัว อยากจะกลับไปพาลูกให้ไปพักผ่อน แต่ ผมก็เชื่อว่าณเวลานี้ตอนนี้ ยังมีพี่น้องของเราที่เรายังไม่พบเขา บนเรือกลางน่านน้ำ บนเขาในโลกแดนประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เขายังนอนไม่หลับ เขายังนอนกอดลูก เขายังนอนกังวล ว่าคนของเขานั้นหายไปไหน ใช่ครับ ของเรา เรากำลังจะกลับไปที่เตียงของเราเรากำลังจะกลับไปที่หมอนของเรา พี่น้องคงเห็นนิทรรศการ เราจำลอง อาจจะไม่เหมือนจริง แต่พอที่จะยืนยัน รับประกันได้ว่าที่นอนของพี่น้องโรฮิงญาก็คือผ้าใบคล้ายๆกับที่เราปูไว้ที่นิทรรศการ หมอน ไม่มีครับ ไม่มีมุ้งไม่มียา ที่เหมือนกับข้อกั้นสัตว์เท่านั้นเอง โรฮิงญามีหัวใจ พี่น้องครับ สิ่งที่มันเต้นอยู่ที่หน้าอกของพี่น้องเนี่ย มันเรียกว่าหัวใจ มันสามารถที่จะฟังเสียงที่หู มันสามารถที่จะมองในสิ่งที่ตามองไม่เห็น พี่น้องโรฮิงญาเขาก็มีสิ่งที่อยู่ ที่หน้าอกเหมือนกับเรา เขาปวดร้าวมามากมายตั้งแต่ที่ดินแดนของเขา บ้านเกิดถูกขับไล่ ออกมายังถูกอาธรรม บางคนต้องตายไปด้วยกับความปวดร้าว จินตนาการสิครับวินาทีที่คนรักคนหนึ่งกำลังตายจากไปโดยที่ไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกลาคนรัก มันเจ็บปวดขนาดไหน ผมอยากจะบอกกับพี่น้อง ช่วยไปบอกพี่น้องทุกๆคนที่ไม่เห็นด้วยกับการช่วยโรฮิงญา ช่วยส่งข้อความคืนนี้ใครสามารถส่งได้ใครสามารถแปลได้ ส่งไปหาทุกคนในประเทศไทยและทั่วโลกที่ไม่เห็นด้วยกับการช่วยโรฮิงญาบอกเขาว่า วันไหนที่พวกคุณถูกอาธรรมวันนั้นเราจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยปกป้องคุณจากความอาธรรม เพราะเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา ให้ทำหน้าที่ปกป้องเฉพาะมุสลิม ไม่ใช่ อัลลอฮ์สร้างเรามา อัลลอฮ์กำหนดหน้าที่เรามาให้ทำหน้าที่บนพื้นแผ่นดินแทนพระองค์โดยการดำรงซึ่งความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ถูกกระทำ คุณหมอหรือใครก็ตาม ที่ไม่เห็นด้วยที่อาจจะโพสต์อะไรแรงๆเสียดสีนักข่าวเสียดสีคนที่ทำงานเสียดสีองค์กรไหนก็แล้วแต่ ส่งข้อความหาเขาหน่อยครับว่าวันไหนที่คุณถูกอาธรรมใครรังแกคุณใครอาธรรมคุณเรามุสลิมเราจะเป็นคนแรกที่จะไปช่วยเหลือคุณ ส่งข้อความไปบอกนายกไปบอกประธานาธิบดีเต็งเสงของพม่า ส่งข้อความไปคืนนี้เลย บอกประธานาธิบดีพม่าว่า ท่านครับ ถ้าท่านถูกอาธรรมถ้าท่านไม่ได้รับความยุติธรรมเราคือคนแรกที่จะให้ความยุติธรรมกับท่าน แม้ว่าท่านจะทำสิ่งที่ชั่วร้ายเลวร้ายมาขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าท่านถูกอาธรรม ถ้าท่านถูกอาธรรม เราคือคนแรกที่จะให้ความยุติธรรมกับท่าน ขอฝากถึงท่านนายกประยุทธ์ เจ้าหน้าที่รัฐบาลทุกคน ถึงพี่น้องทุกท่าน ขอฝากขอบอกขอให้มั่นใจขอให้เชื่อมั่น เอาชีวิตของผมเอาชีวิตของทีมงานทุกคนที่จัดงานนี้เป็นประกันได้เลยว่าการช่วยเหลือพี่น้องโรฮิงญา พี่น้องสัญชาติใดก็แล้วแต่ พี่น้องศาสนาใดก็แล้วแต่ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น ถ้าท่านกังวลว่ามันจะเป็นภาระของประเทศชาติ ถ้าท่านกังวลว่าทรัพย์ที่มีอยู่มันจะไม่เพียงพอในการที่จะดูแล หรือกลัวความยากจน เอาชีวิตของผมและชีวิตทีมงานทุกคนเป็นประกันได้เลยว่า อัลลอฮ์จะไม่ทรงทอดทิ้งการดูแลความดีที่ท่านได้ทำต่อการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ บอกไปเลย อัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือท่านแน่นอน เพราะท่านกำลังทำอะไรท่านกำลังช่วยเหลือคนที่ถูกอาธรรมคนที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นอัลลอฮ์ไม่ทอดทิ้งท่านประเทศไทยจะไม่จน ประเทศไทย จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์อย่างแน่นอน นี่คือความมั่นใจนี่คืออีหม่านของมุสลิมที่จะส่งบอกถึงท่านนายกและทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ข้อความสุดท้าย ที่อยากจะบอกกับพี่น้องในค่ำคืนนี้ เราเห็นภาพความเจ็บปวดมากมาย เราได้เห็นความเป็นอยู่ของพี่น้องของเราทั้งด้วยตาของเราเองและด้วยสื่อที่ผ่านออกมา ผมลำบากใจ และผมยังมีความไม่สบายใจ และผมก็เชื่อว่าทุกคนคงไม่สบายใจเหมือนผม ถ้าผมกำลังจะบอกว่า ขณะที่เรากำลังจัดงาน ยังมีมุสลิมะของเรา ยังถูกย่ำยี ขณะที่เรากำลังเปิดอันนาชีตขณะที่มีคนมาพูดไฮปาร์ค หรือขณะที่เรากำลังนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ผู้หญิงของเรา ยังถูกย่ำยี พี่น้องของเรา ยังถูกซ้อม ยังถูกทรมาน ผม และอีกหลายคน เราจะเลิกจัดงาน เราจะไม่จัดงานอีกต่อไปแล้วครับ ถ้าเราจัดงาน เพียงแค่บริจาคเพียงแค่ช่วยเหลือเบื้องต้น ไม่เอาแล้ว เราช่วยเหลือเบื้องต้นหลังจากเราช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะครับ เขายังถูกย่ำยีอยู่ใช่ไหม ผู้หญิงของเรามุสลิมะของเรายังถูกกระชากฮิญาบออกยังถูกย่ำยีต่อ ไม่เอาไม่จัดงานแบบนี้แล้ว เราต้องการหยุด เราต้องการให้ความอธรรมความชั่วร้ายมันต้องถูกยกเลิกต้องยุติไปเสียที ช่องทางที่พี่น้องจะช่วยกัน และผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องช่วยกัน เรากำลังพูดถึงการยุติความอธรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าพี่น้องของเราจะอยู่ในดินแดนนี้ดินแดนพม่าหรือดินแดนไหนก็ตาม และขอบอกด้วยอีกครั้งหนึ่งว่า ข้อมูลที่ยืนยันได้ชัดเจนก็คือมีพี่น้องที่ไม่ใช่โรฮิงญาที่นับถือศาสนาอื่นก็เป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ถูกข่มขืนถูกย่ำยีถูกซ้อมทรมาน เราจะช่วยเหลือพี่น้องทั้งโรฮิงญาพี่น้องสัญชาติอื่นๆพี่น้องทุกๆศาสนาที่ตกอยู่ในความอาธรรมเราจะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือทุกคนทั้งหมด เราจะทำหน้าที่ในการช่วยทุกคนให้หลุดออกมาจากวงจรสกปรกหลุดออกจากความย่ำยีทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นนี่คืออามานะที่เราจะประกาศที่เราจะลงมือทำและเราจะทำหน้าที่นี้ให้สุดความสามารถ ถ้าพี่น้องอยากจะช่วย ถ้าพี่น้องทุกท่าน อยากจะทำหน้าที่ไม่ใช่เพียงแค่เยียวยาช่วยเหลือเบื้องต้นอยากจะหยุดความอาธรรมที่เกิดขึ้น ขออนุญาต ขอหน่อยครับอยากรู้ว่ามีใครจะช่วยบ้าง ใครต้องการที่จะยุติความชั่วร้ายเหล่านี้ยกมือขึ้นครับ ใครต้องการที่จะยุติความชั่วร้ายอย่างนี้ผมขอ การยืนยันจากท่านหน่อยครับตักบีร ตักบีร ตักบีร ท่านมีอามานะแล้ว อัลลอฮ์ทรงฟังเสียงของท่านอัลลอฮ์ทรงมองมือของท่านแล้ว ท่านถูกผูกมัดท่านมีสัญญาแล้ว วันกิยามะฮ์ทุกคนที่อยู่ในงานนี้ทุกคนที่ยกมือทุกคนที่กล่าวเสียงตักบีรท่านจะต้องไปเจอกับพี่น้องโรฮิงญาอีกนับพันนับหมื่นคนในวันกิยามะฮ์ เราจะมีคำตอบด้วยกัน เราจะทำหน้าที่ต่อเราด้วยกันว่ากี่หมื่นคนกี่พันคนที่ถูกอาธรรมเราจะไปตอบในวันนั้นด้วยกัน สุดท้ายผมอยากจะขอให้พี่น้องเริ่มต้นด้วยบางสิ่งบางอย่างที่พี่น้องทำได้ คืนนี้กลับไปส่งข่าวให้ทุกๆคน คืนนี้กลับไปขอความกรุณาอย่าเพิ่งนอน ดูอา ทำหน้าที่ดูอาหรือละหมาดวิเตรละหมาดตะฮัจญุด แล้วขอดูอาอย่างจริงจัง ตอนนี้ เราทำได้ครับ พี่น้องสามารถที่จะบริจาคเงินเพื่อที่จะให้เงินในการจัดงานครั้งนี้ เป็นต้นทุนเริ่มต้นในการยุติความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรา ผมไม่ต้องการให้พี่น้องบริจาคเพียงแค่ค่าอาหารนะครับไม่เอานะครับขอมาอัพครับ ผมไม่ต้องการครับบริจาคมาแล้วเดี๋ยวจะได้ไปซื้อเสื้อผ้าเดี๋ยวจะไปซื้อยาเดี๋ยวจะไปซื้อเรือจะไปซ่อมเรือไม่เอาครับ ผมต้องการเห็นความต้องการของพี่น้องอย่างแท้จริงว่า พี่น้องจะบริจาคเงินในกระเป๋า ด้วยกับเป้าหมาย ในการยุติความชั่วร้ายความอธรรมที่เกิดขึ้น เงินของเราที่จะบริจาคตอนนี้ จะต้องถูกส่งไป ทำหน้าที่ในการหยุดคนชั่วที่กำลังซ้อมพี่น้องของเรา เงินของเราที่บริจาคตอนนี้ จะต้องถูกส่งไป ให้ทีมงานทำหน้าที่ หยุดคนชั่วที่กำลังข่มขืนมุสลิมะของเรา เงินของเราที่ถูกส่งไปตอนนี้ที่เราจะบริจาคตอนนี้ จะทำหน้าที่ของมันอย่างสุดกำลังความสามารถในการยุติการฆาตกรรมอาชญากรรมที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องของเรา พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ ไม่ใช่เงินเยียวยานะครับไม่ใช่ช่วยเหลือมนุษยธรรมเบื้องต้นนะครับ จะเอาไปหยุดครับจะเอาไปหยุดความชั่วจะเอาไปหยุดความย่ำยีจะเอาไปยุติเสียงร่ำไห้ของโรฮิงญา จะเอาไปยุติเสียงร่ำไห้ของโรฮิงญาจะเอาไปยุติเสียงร่ำไห้ของทุกคนที่ถูกอาธรรมทุกคน ใครที่พร้อมจะบริจาคเพื่อยุติพี่น้องครับเสื่ออยู่ทางด้านหน้ากล่องบริจาคอยู่ข้างๆอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ขอให้พี่น้อง พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอให้พี่น้องทุกคนนะครับลุกขึ้นแล้วก็เดินไปถึงจุดที่บริจาคใกล้ที่สุดแล้วเนียดแล้วขอดุอาให้ภารกิจนี้ให้อัลลอฮ์ทรงตอบรับและให้เกิดความสำเร็จในการงานนี้เกิดขึ้นขอพี่น้องทุกคนลุกขึ้นและช่วยกันบริจาคครับตักบีร ตักบีร เชิญครับถ้าท่านใดยังไม่ได้บริจาคท่านจะส่งผ่านเด็กๆหรือท่านจะเดินมาเดินได้เลยครับ เดินได้เลยครับจุดที่อยู่ข้างหน้าของทุกคนครับ ท่านจงบริจาคโดยที่ท่านอย่ากลัวความจน เพื่อจะยุติไม่ให้เกิดความตายเพื่อจะยุติการข่มขืนที่เคยเกิดขึ้นเพื่อจะยุติเสียงร่ำไห้ที่กำลังเกิดขึ้น เชิญครับพี่น้องผมขอเวลาอีกเพียงแค่30วินาทีเท่านั้น ใครต้องการบริจาค ท่านบริจาคแล้วท่านอย่าลืมว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบริจาคมันอยู่ที่อัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์จะให้ท่านเพิ่มพูนมากกว่าที่ท่านได้บริจาคไป พรุ่งนี้ ภายในอาทิตย์นี้ท่านจะพบกับลิสกีที่อัลลอฮ์ให้กลับมาทันทีจากความจริงใจในการช่วยเหลือพี่น้องของเรา ใครต้องการจะบริจาค30วินาทีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ30วินาทีนี้ มีไหมครับ จุดที่ใกล้ที่สุดเดินเข้าไปหาเลยครับแล้วทำหน้าที่ของท่าน ขอเราทรงตอบแทน ขอเราทรงเป็นพยานในการทำหน้าที่ของท่านในการดูอาของท่านในการบริจาคของท่าน ขอ ให้พวกเราทุกคน ได้รับการคัดเลือกจากอัลลอฮ์ให้ทำหน้าที่ในการยุติความอธรรมไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตาม ตักบีร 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 อัลลอฮุอักบัร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โรฮิงญาก็เป็นมนุษย์ ฉันเป็นมนุษย์โรฮิงญาก็คือมนุษย์ เรา